สวัสดีครับ เจอกับผม Ghost Rider นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวเกมใหม่ครับ เป็นเกมแนวจอมยุทธครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ภาพสวยดีครับ เพิ่งเปิดนะ ตอนนี้มาผมมารีวิวเล่นเซิร์ฟ5ก็มาทดลองเล่นเพิ่งเวล10 กว่าๆเอง ก็จะมีสัตว์เทพด้วย เป็นคู่หู ใช่ เอาไว้ใช้ร่วมช่วยกันต่อสู้ครับ ก็ช่วยเราต่อสู้ได้เยอะ ก็จากที่ลองเล่นแล้วก็สนุกครับ ภาพสวยดีคนก็เยอะแยะครับ ตอนนี้ก็ ระบบนี้ก็ สุดยอดนะ มันก็เหมือนกับว่า ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็จะมีระบบลงดัน ลงดันนี้ก็จะปล่อยบอทได้ตอนเลเวล5ก็ถือว่าดีนะ แล้วคู่หูเราก็ช่วยได้เยอะด้วยครับ ก็จะเป็นการช่วยโจมตีช่วยบัฟช่วยอะไรต่างๆส่วนคู่หูนั้นก็จะมีสามารถ กดรับฟรีครับ เซิร์ฟเวอร์ทั่วไปครับ กดรับฟรี1แล้วก็ยังมีสุ่มเพชรใช้เงินสุ่ม ก็ ส่วนบอทนี่ก็ผมปล่อยบอทได้สบายเลย เลเวล5ก็ปล่อยได้ละ ไม่ต้องอะไรมาก ภารกิจ quest แรกเริ่มแรกของภารกิจนั้นก็ค่อนข้างจะไม่เยอะเท่าไหร่ ก็เนี่ยครับ ก็เท่าที่ดูนี่ดูครับ skill อลังการดีฮะ monster ก็ น่ารักดีฮะ แนวจอมยุทธนะ ถ้า ก็เห็นเขาเพิ่งมาเปิดสักที่5ก็ไม่รู้ว่าผมเพิ่งเห็นก็เลยเพิ่งมาลองเล่นดู ผมเห็นว่าน่าสนใจดี นี่ก็จะเป็นภารกิจในเรื่องก็จะมี หลักๆมี3อาชีพให้เราเลือกนะฮะก็จะมี จอมมารครับเป็นดาบไวนะดาบคู่แล้วอันนี้ก็เทพดาบอันนี้ผมเล่นเทพดาบผมใช้ดาบ แล้วก็จะมีจอมยุทธหญิงอีก ตัวละครจะ fix เป็น มีผู้ชาย2หญิง1นะฮะที่จริงก็สามารถเปลี่ยนเพศได้หรือเปลี่ยนได้ก็ไม่รู้ผมไม่เห็นไม่เปลี่ยน ก็นี่ฮะไอเด็กนี้ผม มันแถมมาตั้งแต่ตอนแรกฮะคือเราเล่นปุ๊บมันก็จะให้มาตัวนี้ มันก็จะมาช่วยเรา เนี่ยฮะช่วยเราโจมตี ลองดูนะว่าภาพสวยสนใจหรือว่าถูกใจยังไงก็ลองเข้ามาเล่นได้นะครับ ก็ อันนี้ ลงดันไม่ยากนะปล่อยแม่งปล่อยบอท ตีไปเลยอ๋อพอจบดันมันก็จะมีให้สุ่มกล่อง รู้สึกจะมีมาให้ ประมาณ5กล่องนะให้เราเปิดกล่อง3กล่องเพื่อเอาของในนั้นครับ นี่ฮะลองดูนะฮะดู ก็จะมีของเทพๆหรือของกากๆก็รวมๆมาแล้วแต่ว่าเราจะเปิดได้หรือไม่ได้ฮะ ส่วนเนื้อเรื่องตัวเกมก็น่าสนใจครับ มีภารกิจรายวันรับ มีแจกของก็ เรื่อยๆครับ รับภารกิจนู่นนี่นั่นเยอะแยะ อ๋อ แล้วก็เนี่ยเป็นการสุ่มสัตว์เทพครับ สามารถสุ่มแล้วแต่ครับ บางทีก็ได้ของไม่ได้สัตว์ ไม่รู้สุ่มมาทำไม แทนที่จะสุ่มแต่สัตว์นะ ก็อย่างนี้แหละ เขาก็ถ้าอยากเก่งอยากเทพก็เติมเงินน่ะ แต่ว่า แล้วแต่ฮะ ผมจะเล่นตามอนาถาครับ <laughs> ก็ เนี่ยฮะสุ่ม ก็จะมีภารกิจรับรายวัน มีของเนี่ยเล่นออนกี่วันได้ เดี๋ยวจะเอาไอ้เต่าเทพ นี่ก็มีปีกด้วย มีปีก ไป เวล25ได้ฟรี รอเวล25ก่อน ก็ไม่น่านานนะครับผมเล่นไม่ถึง10กว่านาทีก็เวล10กว่าแล้ว นี่ครับ อันนี้เป็นสัตว์คู่หู สัตว์เทพครับ สัตว์คู่หูของเราสามารถอัปเกรดได้ อัปเกรด skill อัปเกรดนั่นมี buff มีให้เลือกเยอะแยะครับ ดูครับ น่ารักครับ นี่มีตีการตีบวกครับ ก็ ตีบวกอาวุธใช้ของที่เราหาจากดันนะฮะ ตีบวกใช้ตีบวกเสื้อใช้นู่นนี่นั่นอะไรไม่พอก็ต้องซื้อฮะ ก็โอเคนะครับ รีวิวก็มาทดสอบ ประมาณนี้ครับ มีใครสนใจหรือว่าอะไรก็เดี๋ยวรอให้ผมทดสอบเล่นไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะหาเทคนิคหรือข้อมูลต่างๆมา ลงให้ เป็นเทคนิคสำหรับคนที่อยากเล่นหรืออยากสนใจนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ติดตามรับชมกันได้นะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ